สวัสดีวัยรุ่นอินเดียวัยรุ่นปากีสถานทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Gravity หรือว่าชื่อไทยเนี่ยก็คือมฤตยูแรงโน้มถ่วงนะ ถ้าใครที่ไม่อยากฟังสปอยอยากไปดูหนังเต็มๆเนี่ยก็ไปหาดูกันได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูหนังขี้เกียจไปดูเนี่ยก็สามารถฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วเรื่องย่อนะครับก็เป็นเรื่องของนักบินอวกาศ ทีมหนึ่งที่เขาเนี่ยมีภารกิจออกไปซ่อมเกี่ยวกับแบบพวกยาน พวกกระสวยที่อยู่บริเวณโลกอะไรครับที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้โลกอะไรเงี้ยมันเกิดชำรุดเข้าพวกเขาก็เลยต้องไปซ่อมกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องติดอยู่บนอวกาศ คือแต่มันก็อยู่ใกล้ๆโลกแหละแล้วเขาจะหาทางลงมาสู่พื้นโลกได้ไหมใครจะเอาชีวิตรอดออกมาได้บ้างเนี่ยก็สามารถหาดูได้ในหนังเต็มหรือฟังสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เปิดมาที่ฉากแรกครับก็เหมือนที่เล่าไปแหละมีภารกิจที่ว่าต้องไปซ่อมไอ้กระสวยที่อยู่ห่างๆจากโลกเนี่ยอยู่ในอวกาศแหละแต่อยู่ใกล้ๆกับโลกเขาก็ต้องส่งทีมงานทีมหนึ่งเนี่ยของนาซาเนี่ยไปซ่อมไอ้กระสวยนี่ครับซึ่งหลักๆไอ้คนที่ใส่ชุดอวกาศแล้วก็คอยบินซ่อมตรวจตามที่ต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมด3คนนะก็คือพระเอกนางเอกแล้วก็ผู้ช่วยอีก1คน พวกเขาเนี่ยก็ท่องอวกาศไปบินไปซ่อมไปคุยกันไปแบบชิวๆอ่ะได้ดูวิวสวยๆแล้วก็ซ่อมยานไป และนี่ก็คือนางเอกกับพระเอกครับคือมันไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกนะแต่มันเป็นตัวหลักทั้งสองคนเนี่ยพวกเขาก็ซ่อมปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนตามภารกิจนั่นแหละครับแต่ปรากฏว่าพบว่าแบบมันพังอีกอ่ะมันพังที่ระบบอีกคือไม่ได้แค่พังตามที่ภารกิจกล่าวมาเขาก็เลยต้องไปซ่อมที่ระบบอีกทีหนึ่งต้องเข้าไปดูที่แผงวงจรอะไรอย่างเงี้ยแหละคือในหนังอะศัพท์มันจะเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์มากเลยแต่ผมจะพยายามเล่าให้คนปกติเข้าใจนะซ่อมไปซ่อมมาเนี่ยปรากฏว่ามีแบบวิทยุจากโลกเนี่ยส่งมาบอกครับว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นทางรัสเซียน่ะได้ยิงโจมตีแบบดาวเทียมของตัวมันเองก็คือรัสเซียน่ะยิงทำลายดาวเทียมของรัสเซียเองเพราะว่าดาวเทียมดวงที่มันยิงอ่ะมันใช้การไม่ได้แล้วเขาก็เลยใช้สิทธิ์ในการทำลายทิ้ง ซึ่งมันก็ส่งผลให้เกิดระบบลูกโซ่อ่ะแบบระเบิดตามๆกันมาคือแบบยิงดาวเทียมดวงแรกแตกกระจายไปใช่ไหมชิ้นส่วนที่แตกกระจายเนี่ยก็กระจายไปโดนดาวเทียมดวงถัดไปถัดไปถัดไปคือเป็นลูกโซ่ยาวๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะถึงไอ้ตำแหน่งที่พระเอกอยู่อ่ะคือทางโลกเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าแบบคุณต้องหยุดภารกิจโดยทันทีเพราะว่ามันเกิดระเบิดลูกโซ่มาเรื่อยๆแล้วจะถึงจุดตำแหน่งที่คุณอยู่เนี่ยในอีกไม่ช้า ซึ่งนางเอกแม่งก็แบบไม่รีบกลับเข้ายานกลับเข้าที่ปลอดภัยอ่ะมันก็แบบเฮ้ยอีกนิดเดียวใกล้ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยอีกนิดอีกนิดยังเลิกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพระเอกก็แบบสั่งเลยอ่ะนี่เป็นคำสั่งมึงออกมาได้ละเลิกซ่อมได้ละเดี๋ยวดาวเทียมมันระเบิดมา ซึ่งสุดท้ายแม่งก็ไม่ทันครับหรือว่าต่อให้เขาเนี่ยหลบอยู่ในที่ปลอดภัยก็ไม่พ้นอยู่ดีเพราะว่าเศษกระจายของไอ้ดาวเทียมเนี่ยมันรุนแรงมากๆความเร็วเท่าแบบกระสุนปืนเลยเศษดาวเทียมเนี่ยพุ่งโคจรมาชนกระสวยพวกที่เขาอยู่กันทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากครับส่วนทางด้านนางเอกเนี่ยก็กระเด็นออกไปนอกอวกาศไกลพอตัว คือตัวเธอเนี่ยหมุนหมุนหมุนกิ้งกิ้งกิ้งลอยออกไปไกลๆคือไม่สามารถควบคุมทิศทางได้เลยเพราะว่าไม่ได้มีเชือกมีอะไรรัดอยู่กับตัวแล้วไงก็เลยแบบลอยไปไกลเลยจะควบคุมทิศทางก็ไม่ได้เพราะว่าเธอไม่ได้เอา jetpack อ่ะมันเหมือนเครื่อง jetpack ไว้ที่จะพ่นลมออกมาข้างหลังคอยควบคุมทิศทางคือเธอไม่มีเครื่องนั้นนางเอกก็เลยลอยไปไกลลิบตา ลอยไปเรื่อยๆโดดเดี่ยวอย่าง alone จัดเนี่ยเธอก็เริ่มหายใจไม่ค่อยออกครับเพราะออกซิเจนในถังอ่ะมันก็ลดเรื่อยๆแต่เธอก็แบบพยายามเปิดไฟฉายแล้วก็พยายามติดต่อทางวิทยุให้ใครสักคนได้ยินจนสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็ได้เจอนางเอกครับเพราะว่าแบบแสงไฟที่นางเอกส่องอ่ะทำให้พระเอกเห็นนางเอกแล้วก็ไปช่วยโดยการผูกเชือกของเขาเนี่ยติดไว้กับที่ตัวของนางเอกเพราะว่าแบบพระเอกมันมีไอ้ jetpack ตัวพ่นลมเนี่ยพระเอกสามารถควบคุมทิศทางได้ว่าเขาจะเหาะจะบินไปทางไหนแต่ว่านางเอกอะไม่มีก็เลยแบบต้องผูกเชือกติดกับพระเอกพวกเขาก็เหาะกลับมาที่ยานหรือว่ากระสวยของพวกเขาปรากฏว่าเขาก็สำรวจนะปรากฏว่าไอ้ผู้ช่วยอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะตายห่าไปแล้วโดนไอ้เศษดาวเทียมที่มันพุ่งความเร็วเท่ากระสุนน่ะพุ่งทะลุหน้าแหกไปครึ่งหนึ่งเลยพอมาสำรวจข้างในยานเนี่ยคนที่อยู่ข้างในยานก็ตายกันหมดเลยสรุปตอนนี้มีแค่พระเอกกับนางเอกที่รอดพวกเขาก็เลยวางแผนกันว่าเดี๋ยวไปที่สถานีอวกาศที่อยู่ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่โดยการใช้ไอ้ jetpack ของพระเอกเนี่ยแหละพุ่งไปเรื่อยๆพวกเขาก็พุ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นสถานีอวกาศแล้วแต่ปัญหาก็คือตอนเนี้ยไอพ่นหรือว่า jetpack ของพระเอกเนี่ยมันกำลังจะแก๊สหมดละทำให้พระเอกเนี่ยต้องใช้แก๊สที่เหลือเนี่ยพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงซึ่งจะทำให้ไม่เหลือแก๊สในการเบรกไงแต่คือพวกเขาก็พุ่งจนถึงสถานีอวกาศเลยแต่ข้อเสียก็คือเบรกไม่ได้อะทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยพุ่งชนกับสถานีอวกาศอย่างแรงแล้วก็กลิ้งกระเด็นกระเด็นไปจนกระเด็นหาที่เกาะไม่ได้ทำให้ตัวพวกเขาแม่งเลยสถานีอวกาศครับแต่ก็ยังดีที่ว่านางเอกเนี่ยโดนเชือกอะไรไม่รู้ที่ติดกับสถานีอวกาศเนี่ยเกี่ยวขาไว้ทำให้เธอเนี่ยไม่ลอยออกไปและสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับนางเอกโดนเชือกเกี่ยวขาแล้วพระเอกเนี่ยก็โดนไอ้เชือกที่จากตัวนางเอกที่มัดไว้ตอนแรกนะดึงตัวเองไว้อีกทีหนึ่งตอนนี้สิ่งที่พวกเขาควรจะทำก็คือแบบดึงเชือกแบบไต่กลับไปที่สถานีอวกาศแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับเพราะว่าน้ำหนักพระเอกเนี่ยมันมีเยอะบวกกับพระเอกเนี่ยมันถูกแรงจากที่กระเด็นน่ะดูดไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยทำให้นางเอกก็แบบออกแรงดึงพระเอกเท่าไหร่ก็ไม่ไหวพระเอกก็เลยตัดสินใจว่าแบบเดี๋ยวกูเนี่ยจะสละชีวิตเองโดยการแบบถอดเชือกที่เกาะระหว่างนางเอกกับพระเอกอยู่ให้พระเอกเนี่ยลอยไปไกลลิบตาเลยและเพื่อที่นางเอกเนี่ยจะได้ดึงตัวเองไปที่สถานีอวกาศได้อย่างสบายใจเฉิบหรือพูดง่ายๆก็คือพระเอกจะยอมสละชีวิตตัวเองครับเพื่อให้นางเอกนะอยู่รอดต่อไปเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาจะต้องแบบโดนดึงไปเรื่อยๆจนเชือกที่เกี่ยวขานางเอกเนี่ยมันขาดแน่ๆพระเอกก็เลยตัดสินใจว่าแทนที่จะเสี่ยงตายกัน2คนเนี่ยกูตายคนเดียวแล้วให้นางเอกรอดดีกว่าสรุปคือพระเอกเนี่ยถอดเชือกออกครับแล้วตัวเองก็ลอยไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโดยที่ยังคุยวิทยุกับนางเอกได้อยู่นะคือค่อยๆลอยไปเรื่อยๆยังไม่ไกลเท่าไหร่อะยังคุยวิทยุกันได้อยู่พระเอกก็บอกสิ่งที่นางเอกควรทำนะหรือว่าแผนการแหละโดยแผนการเนี่ยจะมีประมาณว่าให้นางเอกเนี่ยหากระสวยสักลำนึงจากสถานีอวกาศแห่งเนี้ยแล้วก็ขับไปที่สถานีอวกาศของจีนแล้วก็เอากระสวยอีกอันนึงที่อยู่ในสถานีอวกาศของจีนเนี่ยลงไปสู่พื้นโลกครับนั่นก็น่าจะเพราะว่าไอสถานีอวกาศแห่งเนี้ยมันน่าจะไม่มีกระสวยที่แบบสามารถลงจอดสู่พื้นโลกได้ไงก็เลยต้องแบบขับไปที่สถานีอวกาศของจีนอีกทีนึงก่อนจะได้เอากระสวยที่มันลงจอดตรงพื้นโลกได้เนี่ยลงอาจจะงงหน่อยนึงนะหนังวิทยาศาสตร์อย่างนี้แหละนางเอกก็เริ่มทำตามแผนครับซึ่งขั้นตอนแรกเธอจะต้องเข้าไปที่สถานีอวกาศแห่งนี้ให้ได้ก่อนเธอก็หาประตูทางเข้าจนเข้าไปได้แล้วก็เปิดออกซิเจนนะพอเธอเข้ามาได้แล้วก็เปิดออกซิเจนเรียบร้อยเนี่ยเธอก็รีบถอดชุดอวกาศออกเลยครับแล้วก็รีบสูดออกซิเจนในยานนั้นเพราะว่าเธอเนี่ยหายใจลำบากอยู่ในชุดมาตั้งนานแล้วตอนนี้นางเอกตั้งใจว่าพอเธอหากระสวยได้เนี่ยเธอจะรีบขับไปช่วยพระเอกก่อนครับหลังจากที่นางเอกเนี่ยถอดชุดอวกาศแล้วก็นอนสูดออกซิเจนจนเต็มอิ่มแล้วก็ไม่ได้นานหรอกประมาณ5นาทีมั้งเธอก็จะทำตามแผนครับแต่เธอเนี่ยไปหาวิทยุก่อนเพราะจะติดต่อกับพระเอกพอเธอเจอวิทยุเนี่ยเธอก็หมุนหาคลื่นแล้วก็ติดต่อกับพระเอกเลยนางเอกก็ถามว่าฮัลโหลได้ยินไห พระเอกได้ยินไหมตอนนี้อยู่ไหนแล้วบอกตำแหน่งคุณมาหน่อยแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับจากพระเอกเลยครับเพราะพระเอกเนี่ยน่าจะลอยไปไกลลิบตาแล้วจนแบบคลื่นวิทยุตามหาตัวไม่ถึงนางเอกก็ส่องดูที่หน้าต่างของยานนะก็คือไม่เจอพระเอกละลอยไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นละนางเอกก็พยายามส่งสัญญาณติดต่อกับทางพื้นโลกครับเธอก็บอกว่าแบบเธอสรุปเลยว่าตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวแล้วก็คือกูอะไรเงี้ยคือเธอสรุปเหตุการณ์นะตอนนั้นแล้วว่าพระเอกเนี่ยลอยตายห่าไปแล้วแหละแต่ติดต่อจากทางพื้นโลกเนี่ยก็ไม่มีใครตอบรับเหมือนเดิมนะก็น่าจะเป็นเพราะว่าดาวเทียมมันพังเยอะด้วยแหละก็เลยแบบไม่มีตัวดาวเทียมไหนส่งสัญญาณลงสู่พื้นโลกไงทีนี้ใช้วิทยุไปมาเนี่ยเสียงเตือนก็ดังขึ้นครับก็นึกว่าสัตว์ประหลาดบุกนะแต่ที่ไหนได้อ๋อก็แค่ไฟไหม้ยานแหละสบายใจได้สบายใจก็เฮียแล้วครับจังหวะนี้นางเอกรีบหาทางหนีเลยสิครับแล้วเธอก็หนีได้ทันนะเธอเนี่ยหนีลงไปในกระสวยอวกาศได้ทันครับซึ่งดูเหมือนไอ้กระสวยอวกาศเนี่ยจะแยกออกจากสถานีอวกาศได้ด้วยนะคือเหมือนแบบแยกบินหนีออกไปได้เลยอะเธอก็จัดการควบคุมเลยสิครับกดปุ่มแยกยานออกมาจากสถานีอวกาศเพื่อที่จะบินหนีเพราะว่าสถานีอวกาศแม่งโดนไฟไหม้ละอาจจะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้แต่พอแยกตัวยานออกมาและบินได้ไม่ถึง5ก้าวเนี่ยปรากฏว่ายานแม่งถูกลังไว้ครับลังไว้ด้วยอะไรก็ด้วยเชือกนั่นเองคือเหมือนเป็นเชือกร่มชูชีพที่ติดกับยานลำเนี้ยแม่งไปเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้กับสถานีอวกาศไว้ทำให้ถูกเชือกเนี่ยลังไว้แต่เธอก็แก้ปัญหาด้วยการใส่ชุดนักบินอวกาศแล้วก็ออกนอกกระสวยเนี่ยออกไปดึงเชือกที่มันลังยานเอาไว้ออกก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับเข้ามาในกระสวยแล้วก็ขับยานต่อออกไปได้อย่างชิวๆและแผนการตอนนี้ก็คือนางเอกจะต้องขับไปที่สถานีอวกาศของจีนใช่ไหมล่ะเพื่อที่จะเอากระสวยอีกลำหนึ่งที่อยู่ในสถานีอวกาศของจีนเนี่ยลงจอดบนพื้นโลกนั่นเองแต่ว่าความซวยของพี่แกเนี่ยก็ยังไม่จบครับเพราะว่าไอ้ยานที่แกขับเนี่ยยังไม่ทันถึงสถานีอวกาศจีนเลยน้ำมันแม่งหมดเธอก็ท้อแท้ครับจะกดปุ่มไหนเนี่ยก็ใช้งานไม่เป็นแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยได้รับคลื่นสัญญาณจากโลกคือเหมือนนางเอกเนี่ยหาคลื่นวิทยุไปเรื่อยๆจนเจอคลื่นละแล้วก็ติดต่อได้เธอพยายามจะคุยสื่อสารเขาประมาณว่าแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงมาช่วยกูหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไอคนที่ได้รับสัญญาณวิทยุนางเอกเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนบุคคลธรรมดาเป็นวิทยุบันเทิงปกติอะหนำซ้ำไอคนที่รับเนี่ยยังเป็นคนจีนอีกแม่งก็พูดภาษาจีนเลยต่างภาษากันคุยกันไม่รู้เรื่องนางเอกจะขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้เธอเครียดครับไม่รู้จะทำไงเลยเห่าเป็นหมาใส่วิทยุแม่งเลยคือแบบไหนๆกูก็คุยกับมึงไม่รู้เรื่องแล้วเห่าให้ฟังแม่งเลยนางเอกเห่าหอนเหมือนหมาให้คนจีนเนี่ยฟังเลยครับ
วูวูวู อาวู อาวู วูวู
แล้วมาถึงตอนนี้เธอเริ่มท้อแล้วครับ เธอเนี่ยตัดสินใจจะแบบกดปุ่มหยุดทำงานทุกอย่างให้เธอเนี่ยได้จากไปอย่างสงบในกระสวยลำนี้ครับ แต่ก่อนที่จะถอดใจเนี่ยนางเอกก็ได้เห็นนิมิตครับ คือเหมือนภาพหลอนนะว่าพระเอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในยานแล้วก็มาพูดคุยมาช่วยบอกวิธีว่าควรจะทำยังไงต่อไปทำให้นางเอกเนี่ยฮึดสู้ขึ้นอีกครั้งครับ เธอก็หาสวิตช์กดปุ่มจนขับยานไปได้ระดับหนึ่งแหละ คือมันก็ใกล้ถึงยานสถานีอวกาศของพี่จีนแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ถึงไงน้ำมันหมดก่อน เธอก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ DIY ครับ ใช้ไอ้ถังดับเพลิงเนี่ยเป็นเหมือนไอพ่นหรือเป็นเหมือน jetpack อะก็คือเธอเนี่ยใส่ชุดอวกาศแล้วก็ออกมานอกกระสวยที่น้ำมันหมดนั้นนะแล้วก็ใช้ไอ้ ถังดับเพลิงเนี่ยพ่นคอยควบคุมทิศทางให้เธอพุ่งไปถึงสถานีอวกาศของจีนได้นั่นเองจนกระทั่งเธอเนี่ยมาถึงสถานีอวกาศของจีนแห่งนี้ละเธอก็หาทางเข้าเข้ามาได้นะซึ่งข้างในก็สภาพก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีคนอยู่เลยด้วยนางเอกก็จัดการหากระสวยอวกาศที่สามารถลงจอดบนพื้นโลกได้จนเจอครับเธอเนี่ยมีหวังละนี่แหละหนทางรอดเธอก็เลยจัดการขับกระสวยลำนั้นเพื่อที่จะลงจอดบนพื้นโลกเลยเด็จนกระทั่งถึงชั้นบรรยากาศของโลกที่มีแรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงดูดละยานเธอเนี่ยดิ่งลงพื้นโลกเลยครับเตรียมที่จะลงจอดโดยที่มีเศษชิ้นส่วนด้านหลังเนี่ยพุ่งเป็นไฟมาข้างหลังเลยนะคือตามหลังมาติดๆเลยแล้วพอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยไอกระสวยที่นางเอกอยู่ก็ทำการกางร่มครับคือมันมีระบบลงจอดไงและด้วยความโชคดีของเธอครับเธอก็ตกลงบนน้ำพอดีอีกทำให้ลงจอดอย่างนุ่มนวลเลยเด็เธอเนี่ยออกมาจากยานแล้วก็ว่ายน้ำอยู่สักพักครับประมาณว่าแบบกูรอดแล้วไอสัตว์เธอก็ว่ายเข้าฝั่งแล้วก็ยืนขึ้นอย่างผู้ชนะครับและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Gravity ที่ประเด็นหลักของหนังเนี่ยดูเหมือนจะสอนเราเกี่ยวกับการไม่ยอมแพ้ครับให้เราเนี่ยมีหวังไว้ตลอดเวลาอย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวังนั่นเองและหนังเรื่องนี้นะทำคะแนน IMDb ได้ไปถึง 6.7 เต็ม 10 คะแนนเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละไว้เจอกัน